สวัสดีครับ ผมครูบับนะครับนะเมื่อวานผมโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของท่าอีกากับท่านกกระเรียนก็คือท่า Crow Pose กับ Crane Pose ก็มีคนถามเรื่อง Crow Pose มีคนถามเรื่อง Crane Pose เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะสอนแบบรวบรัดเลยนะ ก็คือว่า Crow Pose เนี่ยก็คือเป็นท่าที่เรางอเข่าใช่ไหมครับ นะวางมือ โน้มตัวมาข้างหน้า นะครับนะสังเกตเท้าดีๆนะครับนะเท้าเนี่ยจะพ้นไปข้างหลัง เท้าจะติดติดชิดติดกันนะครับนะเราก็มองไปข้างหน้า การที่เท้ามันติดชิดติดกันแล้วเท้ามันขึ้นไปข้างบนเนี่ยทำให้เราเราเอนตัวมาข้างหน้านะครับนะ เพราะฉะนั้นมือของเราเนี่ยก็จะทิ้งน้ำหนักมาตรงนิ้วมือ แต่ว่าคำถามต่อไปก็คือว่าจะทำมือยังไง คือถ้าเราเข้าใจว่า เราจะเข้าท่าอีกายังไง กับออกจากท่าอีกายังไง เราก็จะรู้วิธีการวางมือนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมบอกทุกคนเลยว่าแบบเนี่ย มือเนี่ยก็คือมือของจตุรังกากับมือของ down dog เพราะอะไรครับนะ เพราะว่ามือของจตุรังกา จะไม่ขยับแล้วใช่ไหมครับแล้วจะเป็นมือของ down dog มือของ down dog ก็ไม่ขยับใช่ไหมครับนะแล้วดูดีๆนะครับนะว่าท่า crow มาจากไหนท่า crow ก็คือมาจาก down dog แล้วก็จัมมาเป็นท่าอีกา เพราะฉะนั้นเนี่ยมือเนี่ยต้องเป็น down dog แน่นอน คราวนี้เนี่ยจากจากไอ้ท่าอีกาเนี่ยจะเป็นท่าไหนต่ออุ้ยไปได้หลายท่าเลย แต่หนึ่งในท่าที่มันฮิตมากก็คือท่าจตุรังกา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มือของเราก็ต้องเป็นมือของ down dog กับมือของจตุรังกานะครับนะ คราวนี้ จะวางข้อศอกไว้ที่ไหนนะ คือว่าหลายคนเนี่ยมองขาผมดีๆนะครับนะ เขาจะเอาเข่าของเขาเนี่ยไว้ข้างนอกแขน เพราะว่ามันทำให้แบบมัน มัน stable ขึ้นอ่ะ มันจะ มันมีอะไรไว้บนแขนเพิ่มขึ้นอ่ะทำให้เราเรารู้สึกปลอดภัยใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น นะ ซึ่งนี่ก็ดูข่าวดูข่าวดีๆนะ เข่าอยู่ข้างนอกแขนใช่ป่ะ เออ มันก็ขึ้นได้ ขึ้นได้ อยู่ค้างได้แน่นอน ไม่ว่ากัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้คำว่าไปต่อไม่ได้หมายถึงอะไรครับ เพราะว่า เรารู้ใช่ไหมครับนะว่าท่าอีกาเนี่ย jump back ไปเป็นจตุรังกาก็ได้ แต่ว่าท่าอีกา ก็จะเป็นอีกาขาเดียวได้เช่นกัน ก็คือท่านี้ ใช่ไหมครับนะ ถ้าต้องการจะไปท่าอีกาขาเดียวต่อเนี่ยอยู่จะเอาเข่าไว้ข้างนอกไม่ได้ ขนาดผมเอาเข่าไว้ข้างนอกนะ ผมยังเอาขาขึ้นไปไม่ได้เลย เห็นป่ะขาขึ้นไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเข่าเนี่ยจะต้องอยู่ข้างหลัง tricep ตรงไหนของ tricep พูดยากมากมันแล้วแต่แต่ละคนนะครับนะ บางคนอาจจะอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะอยู่ตรงนี้นะมันพูดยากมาก แต่จุดก็คือว่า ถ้าเราขึ้นมาเป็น crow เนี่ยท่าอีกาเนี่ย จะเห็นเข่าไม่ได้ ถ้าต้องการไปต่อนะ ดูเข่าผมดีๆนะ นี่คือคนนี่คือ เรียกว่า beginner แล้วกันนะ beginner จะเป็นอย่างนี้ เข่าจะอยู่นอกแขนเห็นไหมครับนะ แต่ว่าถ้าต้องการจะไปต่อเนี่ย เข่าจะต้องอยู่บน tricep ดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับนะว่าผมซ่อนเข่าผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาโน้มตัวมาข้างหน้า เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปได้ต่อ นะมาเป็น Down Dog ได้เช่นกัน นะฮะนะ เพราะฉะนั้นมือ ตกลงนะเป็น Down Dog มือของจตุรังกา จตุจตุรังกาคืออะไรจตุรังกาก็คือการที่เราเอาแขนของเราเนี่ย สามารถวิดพื้นลงไปได้และเอาข้อศอกเนี่ยไว้ข้างลำตัวได้ ไม่ใช่ข้างนอกนะข้างลำตัว เพราะฉะนั้นนี่คือมือของ Down Dog นี่คือมือของจตุรังกาและนี่คือมือของ Crow Pose และนี่คือมือของ Crane Pose และนี่คือมือของแน่นอน Handstand <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตกลงนะมือเป็นมือ Down Dog คราวนี้เนี่ยผมมีผู้ช่วย บล็อกบล็อกบล็อก จะฝึกอีกายังไงนะ โอเค ไม่ต้องมีหมวกก็ได้ครับนะ สิ่งแรกเนี่ยควรจะมีสักบล็อกหนึ่งก็ยังดีนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีถึงสามบล็อกหรอกแค่บล็อกเดียวก็พอแล้ว นั่งบนบล็อกนะครับ ยืนนั่งบนบล็อก คราวนี้เนี่ยให้เอามือพนมกัน การที่เราเอามือพนมกันเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยเข่าเนี่ย จะอยู่ ที่ที่มันค่อนข้างจะ comfortable อะสบาย สำหรับแขน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ยึดให้ยึดว่าเนี่ยคือจุดที่เราจะเอาเข่าของเราเนี่ย ไว้บนแขนของเรา เอามือไว้ข้างหน้า โน้มตัวข้างหน้า แค่นั้นเองแค่นั้นเองแต่ว่าจะต้องกล้าที่จะต้องเอามือออกจากพื้นวางมือกลับไปใหม่โน้มตัวมาข้างหน้า เอามือออกจากพื้นวางตัวมาใหม่โน้มตัวมาข้างหน้า มือของเรานะครับนะจะแฟลตไม่ได้หมายถึงว่ามือของเราเนี่ยฝ่ามือของเราเนี่ยจะแบนราบติดพื้นไม่ได้นะครับนะจะต้องมโนภาพว่าเนี่ยมีกระจัวกระจัวไอ้แมงสาบนะ อยู่ข้างล่างมือเราใช่ป่ะแล้วเราไม่อยากจะฆ่ากระจัว ทำไมถึงไม่อยากจะฆ่าฆ่ากระจัวรู้ป่ะเพราะว่าพอบีบมันแล้วเนี่ยต้องเป็นครีมอ่ะอี แค่นั้นเองแค่นั้นเองแล้วบางทีมันไม่ตายด้วย โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องวางมือแบบไม่ฆ่ากระจัวนะครับนะ นะก็คืออ่าสวัสดีครับนะเอามือวางลงไปนะครับนะแล้วเอาส้นมือเนี่ยวางลงไปก่อน แล้วก็เอานิ้วมือของเราเนี่ยจิก โน้มมาข้างหน้า ขึ้นมาใหม่ จิกอย่าอย่างนี้นะไม่เอามือค้างไว้นะอย่าเอามือค้างอย่าเอามือค้างให้เราเอามือของเราเนี่ย try ไปเรื่อยๆ try ไปเรื่อยๆแล้วพอเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมือของเราแบบเริ่มเข้าใจการกริปและการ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 จิกใช่ป่ะเออ ก็เอาขาก็เอาเท้าทีละเท้าขึ้นมาเอาเท้าขวาบ้างฟาบ เท้าซ้ายบ้างแฟบ เท้าขวาอีกทีฟีบ เท้าซ้ายโอ้โห <laughs> อย่าต้องอย่าเห็นไหมมันอันตรายนะเออเพราะฉะนั้นเท้าซ้ายฟรีบบ้างนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพร้อมเนี่ยก็คือเอาสองขาเห็นปะ ฟึบ จบ เท้าของเรานะครับนะจะต้องชิดติดกันนะครับนะเท้าของเราจะต้องชิดติดกัน และขึ้นไป ชิดติดกันขึ้นไป นะ ถ้าเอาเท้าชิดติดกันได้แล้วขึ้นไปนะ มันจะสงบมาก สงบหมายถึงว่าแบบเรา หายใจอย่างไม่ลำบาก แล้วเราค้างท่าได้อย่างแบบมีความสุขมีความสบาย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคมีหนึ่งบล็อกก็ทำได้มีสองบล็อกก็ทำได้เช่นกัน วางไว้ตรงนี้นะครับ นะมือนะครับนะเพราะฉะนั้นมือก็คือต้องไว้อย่างนี้ใช่ป่ะ อืม ขึ้นมานะครับนะแล้วก็พยายามเอา ไอ้เรียกว่าอะไรหัวเข่าเนี่ย ไปที่แขนที่เรารู้สึกสบายๆใช่ไหม แล้วเราค่อยๆนะครับนะครั้งแรกอาจจะน่ากลัวนิดนะครับนะควรจะใช้บล็อกที่มันหนักนะผมใช้บล็อกที่มันค่อนข้างหนักอะแบบปา ปาใส่รถได้เลยนะเออรถคงบุบ เออก็นั่นแหละก็ มาแล้วก็พยายามเล็งดีๆนะครับนะเล็งจับปรับปรับบ้างอะไรเงี้ยให้หัวไหล่เนี่ยไปอยู่บนบล็อกแค่นั้นเอง ฟึบ แค่นั้นเองครับมองไปข้างหน้า มองไปที่ไหนหรอมองไปที่ไหน มองไปด้านหน้าประมาณ เรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งบล็อกแล้วกัน วางแขนมองไปที่ปลายบล็อก อะไรทำนองนี้แหละนะ ตาต้องสบายนะครับนะต้อง relax สายตานะอย่าไปจิกตาอย่าไปหืมซีเรียสอะไรมากนะเพราะฉะนั้นมองจากด้านข้างนะครับนะ ฟับ มือวาง นะสบายสบายวางฟึบเขย่งเท้าโน้มตัวข้างหน้าค่อยๆวาง วางเสร็จอู้สบายแล้วขาหนึ่งขาขาสองขาขึ้นไปจบ นะครับนะ สูดท้องนะอย่าลืมสูดท้องนะสูดท้องเหมือนอะไรสูดท้องเหมือน cow cat สูดท้องเหมือน cat นะครับนะสูดท้องเหมือน cat โอเค คราวนี้ทำไมถึงมีสามบล็อก นี่ไงอันนี้เป็นบล็อกจิ๋วนะครับนะ ก็ อีกเป็นบล็อก ขึ้นมา ลงไป หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม จบ โอเค <laughs> นั่นแหละคือท่า อีกานะ คราวนี้มาถึงท่านกกระเรียนเหรอโอเคนกกระเรียนก็คือตอนที่เราทำแขนตรงใช่ไหมคนบางคนที่ทำท่าอีกาได้แล้วเนี่ยทำ Crane ไม่ได้นะก็เข้าใจว่ามันยากอยู่เพราะว่าแขนต้องตรงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายูสามารถพับตัวได้แล้วเนี่ยพับตัวหมายถึงว่าแบบเอามือของเราเนี่ยแปะพื้นได้เลยนะแปะเลยนะแปะแปะกระจัวนะอย่าฆ่ากระจัว โน้มตัวข้างหน้าพับตัวได้ โอเคน่าจะทำได้อยู่นะ เหมือนเดิม แขน down dog แขน chaturanga รถซิ่งรถซิ่ง นะครับนะ งอเข่านะครับนะแล้วก็ยกเรียกว่าอะไรอ่ะการที่เรางอเข่าแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นเนี่ยจะต้องจะต้องสูดท้อง พยายามนะครับนะให้เข่าเนี่ยมาโดนแขน one two three โน้มตัวมาข้างหน้า ไปข้างหลัง โน้มตัวมาข้างหน้า จิกนิ้วด้วยนะครับ จิกนิ้วด้วยนะ จิกนิ้วนะ ค่อยๆหนึ่งขาหนึ่งสองสามอีกขาหนึ่งหนึ่งสองสามใช่มันใช้มันใช้แรงมันใช้แรง balance ยากมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องคอยฝึกนะครับนะ แล้วก็ <laughs> พูดยากจริงๆนะไม่รู้จะฝึกไม่รู้ไม่รู้จะสอนให้ให้ให้เป็นกันยังไงเนี่ยนะแขนตรงก่อนนะ แขน down dog โน้มตัวมาข้างหน้านะวางมือค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้าขึ้นไป <laughs> นะ ก็ นั่นแหละคือท่า crane pose ท่านกกระเรียน แต่ว่า you จะต้องรู้จักว่ามือของ you เนี่ยจะต้องเป็นมือของ down dog มือของ you จะต้องเป็นมือที่แบบไม่ค่ากระจัว แล้ว you ต้องกล้าโน้มตัวมาข้างหน้า โน้มตัวมาข้างหน้าจะจนพูดจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ทาสีเล็บนะ คือเล็บเป็นสีขาว นะครับนะ มือ down dog สำคัญมาก เพราะอะไร มือของ down dog มือของจตุรังกา มือของ down dog และมือของ นกกระเรียน และมือของ handstand และนกกระเรียน และบากาสนะ และกลับมาที่ จตุรังกา นั่นแหละ คือ <laughs> นั่นแหละครับ คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ก็หวังว่าเทคนิคพวกนี้มันจะช่วย ให้เพื่อนๆนะครับนะ ไปไปต่อได้นะ แต่ที่สำคัญคือมือ อีกทีหนึ่งนะ มือ มือคือ จตุรังกา มือคือ down dog และจาก down dog ก็จัมมาเป็น crow จาก crow แขนตรงขึ้นมาเป็น crane จาก crane โน้มตัวมาข้างหน้าขึ้นมาเป็น handstand handstand เสร็จลงมา พับตัว นั่นแหละครับนะ มีคำถามอะไรลองถามมา หรือไม่เดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่สามพฤศจิกายนนะครับนะ ตอนผมกลับเมืองไทย โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ